โอ้โหเละขนาดนี้ เละขนาดนี้มีคำถามแล้วครับ มันจะวิ่งได้หรือเปล่า สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหด สำหรับหน้างานแห่งนี้ครับ เป็นหน้างาน ขุดลอก หนองน้ำ ที่บ้านหนองแวงครับ ตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เวลาแล้วครับสำหรับสายบรรทุก ตามที่ได้นัดหมาย วันนี้มาแล้วครับ เริ่มทำการแสดงแล้วครับ แต่ทุกๆท่านดูสิครับ ว่าทางเข้าเนี่ยมันจะวิ่งได้หรือเปล่า เละขนาดนี้ เขามีการสูบน้ำออก ไอ้ที่เละๆตรงนี้ก็คือ จุดที่มีการสูบน้ำไหลผ่านนั่นเองครับ รถไถจอห์นเดียเสียอัดร้อยโลครับ ได้ทำการ เปิด เปิดโคนออก และนี่ครับ เสียอัน ฮีโน่เมกาสีแดง น่าจะเป็นคันแรกครับ ที่จะ ทำการทดสอบ เทสเส้นทางก่อน ได้หรือเปล่าไม่มีใครรู้ เขาเท่านั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบ นะครับฝั่งนี้สองคัน มีรถมาใหม่ด้วยคันหนึ่ง ฝั่งโน้นอีก สองคันนะครับเป็นรถบริษัทครับ หกล้อยางเก้าแล้วก็ รถสิบล้อครับ รับรองมันแน่นอน เดี๋ยวถามเสียอันดูก่อน เสียอัน เสียอัน เห็นทางแล้วเป็นยังไงบยานวะติ คันข้างหลังนี่ชื่ออะไรเนี่ย ฮะ เสียบอม เสียบอมมาจากบ้านไหน บ้านเดียวกัน มาจากบ้านเดียวกันเลยครับ เรียกได้ว่านัดกันมามันเลยวันนี้ เดี๋ยวได้โชว์แน่นอนครับ เดี๋ยวได้โชว์แน่นอน มาจากแถวแถวบ้านงิ้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ บ้านงิ้วตำบลสะบัวนะครับรถสองคันนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นรถในสังกัดทีมงานของ เสียทวิน หรือว่ารองทวินครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ดงพองนะเป็นรถของแกนะครับ รถแบ็คโฮรถ สิบล้อหกล้อเพียบ ตอนนี้กิจการของแกกำลังรุ่งเรือง อยู่ในบ่อนะครับ นี่ดูทางขึ้นก่อน โอ้เห็นทางขึ้นแล้ว แน่ใจนะว่าจะวิ่งได้เนี่ย โอ้โห พอดีกับรถเลย แล้วดินยังเปียกอยู่เป็นดินเหนียวด้วยลื่นด้วยเอ้า รับรองครับผมรับประกันความมันเลยครับ ท่านที่ไม่ได้ชมคลิปนี้ครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอน ยกบุ้งกีรอแล้วครับ ยกสูงเลย รถขุดซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับเป็นทางด้านของเสียทัศน์ ลูกชายของ เสียทวินนะขับเองเลย นี่นะครับ หนองน้ำแห่งนี้ ซึ่งตอนนี้รอทางด้านของ อัดร้อยโลครับ เคลียร์ทางให้ก่อน รับรองว่ามันแน่นอน ป๋านี่แกพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังป๋า พร้อม <laughs> พร้อมแล้วเหรอ <laughs> รอรถไถก่อน ป๋าแกบอกพร้อมแล้ว อ้าวมาแล้วครับ ลงเลยป๋าลงเลยไม่ต้องกลัว มาแล้ว รับรองว่าเดือดแน่นอน ทีแรกว่าจะได้ชมเสียอันลงไปก่อนเสียอันบอก ให้ป๋าลงไปก่อนดีกว่า ให้ยางก้าวนำทางไปก่อน เพราะยางก้าวนี่มันจะติดยาก ถ้าเทียบกันแล้วนะครับ ยางเก้ากับยางแปดสองห้าเนี่ย โอกาสจะจมนี่ยางแปดสองห้ามีโอกาสจมมากกว่า อาวุโสสุด ในทีมงานครับ อ้าวเรียบร้อย โอ้เบิร์ดยางครับเบิร์ดยางครับ เอาเอาเบิร์ดยางหน่อยเอา <laughs> โว้ถอยถอยถอย ถอยตั้งหลักครับถอยตั้งหลัก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว สิบล้อขยับตัวแล้วสิบล้อ อ้าว ว่ายังไง มันเลี้ยวไม่ได้ครับ อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับสิบล้อครับสิบล้อ ไปแล้ว ใส่ดินแล้วครับข้างล่างใส่ดินแล้ว เดี๋ยวดูขาขึ้นมาก่อน ดูกันทางขึ้นก่อน อ้าวโดนครับ โดนแล้วครับ โดนไหม อยู่แล้วโดนดันตูดตั้งแต่ออกตัวเลยครับ นี่เที่ยวแรกเลย อ้าวออกมาแล้วออกมาแล้ว รอดไม่รอดรอดไม่รอดอยู่แล้วครับอยู่อีกแล้วครับ อ้าวอ้าวค่อยๆขยับออกมาลื่นลื่นแค่ลื่น แค่ลื่นเฉยๆครับมาแล้วครับ ป๋ามาแล้วป๋า โอ้มาสบายๆเลยครับ เรากะว่าจะลื่นนี่ไม่ลื่นแล้วนี่ สุดยอดสุดยอด โอ้สบายสบายจังหวะเลี้ยวจังหวะเลี้ยวว่ายังไงอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> ไปได้ครับรถหนัก รถหนักไปได้อยู่ อ้าวต่อไปครับ เสียอันเสียบอมไปจวดเลย ลุย อัดร้อยโลครับเคลียร์ทางอีกแล้วครับ อยู่ข้างล่าง แต่ว่าตอนนี้สายฝนโปรยปลายลงมาแล้ว เที่ยวแรกนี่ท่ามกลางสภาพอากาศที่มืดครึ้มเลยครับ ถ้าฝนมาอย่างนี้ก็สนุก สนุกแน่ มีลื่นมีลื่น ลงไปแล้วครับ ที่เทก็ไม่ไกลนะครับนี่ที่เทอยู่ตรงนี้ตรงรถกระบะจอดนี่ครับ นู่นกำลังถอยเข้าแล้ว กำลังถอยเข้าที่เทแล้ว นู่นครับถอยไปแล้วครับ โอ้ที่เทก็น่าจะมันอยู่นะเนี่ย ดูแล้วถ้าจะมันแล้วครับ เดี๋ยวรอดูขาขึ้นมา อัดร้อยโลเกตทางครับ ปล่อยตัวแล้วครับข้างล่างครับ โอ้ลื่นครับลื่น เสียอัน โดนครับ โดนแล้วโดนดันตูดแล้ว ดันตูดออกมา มาแล้วครับรอดไม่รอดครับรอดไม่รอด อยู่ไม่อยู่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้นี่อยู่ตั้งไกลเลยนะเนี่ย โยกโยกตั้งหลัก โอ้รอดเฉยครับรอดเฉยเลยครับ วางยาไว้ใช่ไหม อยู่ข้างล่างวางยาไว้บ่
มันมือซื้อ
อ๋อมือซื้อปติดดอกมาที่
บอก หินแข็งแล้ว
จิบล้อเขาไปใส่บ้างหัน
จักเดี๋ยวก่อนว่าแลน
โอเค อ้าวมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว หินนี่คอมาทำทางบ่
บอหินอะมาว่าจะใส่บ่ เอาตะเกียบไปที่เหลือก็เลยเอามาที่ไว้
มานี่แหละมาเทไปแต่เฮ็ดทางนี่แหละเนี่ยมึง
ทางไปชัด
เอาจวดเลย
จะทางไปชัดเลย อ๋อคนไหนว่าเสียอันเสียอัน
มาแล้วครับนิ่มๆเลยครับ ลื่นแล้วครับลื่นครับมีลื่นแล้วครับ
ลองดูความเร็ว
โอ้นี่ถ้าท่อลั่นๆนี่สงสัยสนั่นเลยนะนี่ ใช่ไหมจะ ทางขึ้นบ่อชันๆเลยครับลากยาวด้วย โอ้ดินสวยมาก เอาดินนี่เททำทางได้ไหมเนี่ย หรือว่ามันยังเปียกอยู่ ลื่นไหมลื่นไหม ลื่นไหมโอ้เกือบครับเกือบ
เฮ้ย มืดมาใส่
ฮะ
มืดมาแล้ว
จังหวะ ดูสิครับดูท้องฟ้าดิครับมืดครึ้มมาเลย
เออมึงหาลงก็หา เอาลงไปเลย
คันต่อไปครับมาแล้ว ป๋าก็เทแล้ว มาแล้วครับ เสียบอม ลื่นลื่นลื่นมีลื่น อ้าวอ้าวอย่านะป๋าอย่านะ วิ่งตามกันลงไปแล้วครับ ปล่อยตัวแล้วครับ โอ้ปล่อยตัวครับ อยู่เลยครับ โดนดันตูดออกอีกแล้ว รู้สึกว่าจะโดนดันตูดออกทุกคันเลยครับ มีสามคันก็โดนกันทั้งสามคันนี่แหละ ลื่นครับ ลื่นลื่นลื่น ขึ้นมาแล้วครับ โอ้เหมือนจะลื่นเลยครับเหมือนจะลื่นเลยครับอยู่ไหมครับ โอ้อยู่เลยครับ เรียบร้อย เอาเอาดิ้นหน่อยลองดิ้นดูหน่อย อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ อ้าวโยกโยก มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้มาติดลื่นอยู่ตรงนี้แล้วครับ เอาเอาเอา ไปแล้วครับ ขวดดำปี โอ้ควันกระโหมงเลยครับ เน่เน่มาดูยางก้าวมาดูยางก้าว โอ้โหดุเดือดเลยครับ สามคันเท่านั้น เดือด โอ้ <laughs> สุดยอด อ้าวอยู่อีกอยู่อีก อยู่อีกแล้วครับ <laughs> ติดอยู่กันเดียวนี่แหละ อ้าวดัดตูด <laughs> โว้ ไปแล้ว อย่างก้าวว่ายังไง อย่างก้าวว่ายังไงป๋า ป๋าอย่าอยู่นะป๋า อ้าวรอครับรอครับ มีรถมามีรถมา เนี่ยครับมันจะลื่นอยู่ตรงนี้ โอ้ไปแล้ว เราไทยเคลียร์ทาก่อนพักกันก่อนครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ